สวัสดีชาว Socialcam ครับ อยากมาดูลูกของมินนี่กันไหมครับ ลูกของมินนี่น่ารักมากเลยนะครับ เป็นลูกสาวทั้งหมด 3 ตัวแล้วก็ลูกชาย 1 ตัวนะครับ เรามาดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ แนวๆตัวนี้ครับ นี่เลยมินนี่จ้ะ มินนี่แนะนำลูกให้ดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นสีเทา ซึ่งสวยงามมากดู สวยงามมากจริงๆเลยนะครับ แนวแนว แล้วมีตัวสีดำหนึ่งตัวด้วย มินนี่กำลังลูกกระเสา มันเขี้ยวเห็นแล้วมันเขี้ยว ตัวนี้ตัวเมียครับ ตัวนี้ก็ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมีย มีตัวเดียวตัวผู้ไหนโชว์ตัวผู้จิ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้อยู่ตัวเดียวนะครับ ดูตัวผู้ น่ารักมากเลยใช่ไหมครับ
ตัวนิ่มจัง
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะลืมตาแล้วนะครับ